คือตรงนั้นมันมีคนทำเยอะแล้วอะเปลี่ยนอาชีพตัวเองใหม่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือคนพูดกับเราว่ามันจะสำเร็จเหรอ ผมก็ไม่ได้แต่ยิ้มยิ้มแห้งๆ ราเมนอ่ะมันอยู่ใน range ของราคานี้มีคนชวนไปออกในเมืองเพียบเลย คือจริงๆเราเป็นวิศวกรเนาะจุดที่มันเหมือนแบบอิ่มตัวของการทำงานเรายังอยากจะเป็นตัวเองได้มากกว่านี้ก็เลยเลือกจะเดินออกมาไปญี่ปุ่นเราอยากจะไปหาธุรกิจอะไรสักอันหนึ่งมาทำมองเรื่องราคาเป็นหลักก่อนความเป็นไปได้ที่เราจะกินมันบ่อยๆเพื่อจะเรียนรู้ราเมนน่ะมันอยู่ใน range ของราคานี้อาหารประเภทนี้มันมี character มันเหมือนสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่หรือหาอยู่ว่ามันต้องมีตัวเราเข้าไปใส่ก็เริ่มลงลึกไปเรื่อยๆอันนี้แหละมันคือตัวเรานี่แหละใน stage ต่อไปอะไรเงี้ย ตอนแรกๆก็คือเป็นเส้นสดด้วยความที่ทุกอย่างรายละเอียดคือ craft หมดพอ volume มันเยอะขึ้นเราเลยมองว่าเราไม่ไหวเส้นกับซุปมันต้องเดินคู่กันอ่ะเราจะมัวแต่พัฒนานี้แล้วเราไม่ได้สนใจอันนี้มันก็ไม่ใช่ทำยังไงให้มันเสมอกันทำวิธีการ slow cook ชาชูขึ้นมาเวลานั้นที่เมืองไทยก็ยังมีไม่เยอะมีแต่แบรนด์ chain ก็น่าจะมี way ที่เดินต่อได้ตอนขายครั้งแรกๆก็คือธุรกิจก็ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก คุณขายอะไรเหรอแล้วแบบนี้มันกินได้เหรอสร้างกลุ่มสื่อสารตรงไปถึงลูกค้าก็เริ่มมีฐานแฟนกินแล้วชอบกินซ้ำคือในเพจนี่ทำทุกอย่างที่ทำได้พอลูกค้าเริ่มจำว่าชินโดเมนูเยอะก็จะโดนถามตลอดตอนนี้ก็พยายามลดจำนวนเพื่อให้ธุรกิจกระชับขึ้น อาจจะมีจังหวะที่เจอบล็อกเกอร์มาทานอาหารกลายเป็นทำให้ร้านจากเดิมยอดไลค์มีอยู่แค่หลักห้าร้อยขึ้นมาเป็นเกือบหมื่นนะครับในเวลาวันเดียวปกติเป็น walk in รับมือไม่ได้เกิดการ feedback ที่ไม่ดีเกิดขึ้นใช้วิธีการลงชื่อก็ยังโดน complain อยู่ไม่ต้องมาแค่โทรศัพท์มาถามว่าตอนนี้เต็มแล้วหรือยัง booking เป็นวันๆไปมีมาห้ารอบครับผมอาจจะพอใจในจุดยืนณเวลานี้นะครับขายจำนวน portion ที่ไม่เยอะหกสิบครับประมาณสองร้อยถึงสามร้อยบาทหลังจากมีรีวิวอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็เลยทำให้ลูกค้าเป็นกลุ่มในเมืองค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เป็นรับทำกลับบ้านครับ มีคนชวนไปออกในเมืองเพียบเลยแต่ว่าเราเอาที่เราพอดีดีกว่าแล้วค่อยๆสะสมวิธีการความเข้าใจแล้ววันหนึ่งค่อยไปเริ่มกับสิ่งใหม่ๆตอนทำธุรกิจแรกๆเนี่ยไม่มีใครอยากคุยกับผมเลยคือเราโนเนมเขาไม่เชื่อหรอกว่าสิ่งที่จะเอาของเขาไปแล้วผลิตออกมาแล้วมันจะได้ดีขนาดไหนต้องวิ่งเยอะกว่าเขาเป็นพิเศษอะด้วยจิตวิญญาณของมันเองอะคือการสร้าง character ขึ้นกับว่าเราชอบสไตล์นี้วันนี้อยากฟังเพลงแจ๊สเออวันนี้อยากเต้นๆหน่อยราเมนเป็นแบบนี้ก็พยายามดีไซน์ตัวเองขึ้นมา ถ้ามองเรื่องยอดขายก็อาจจะปักธงไว้ก่อนก็ได้ครับว่าเราพอใจอะไรเท่าไหร่แล้วมันยังไม่ต้องตีกรอบว่าเราจะวิ่งไปถึงหรอกแต่ว่าอาจจะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเรารู้ว่าประมาณนี้เราทำได้จำนวนการขายเราอาจจะไม่ได้เน้นแต่เราจะไปเน้นเรื่อง value อาจจะสร้าง value ให้มันดูมากกว่านี้ที่เป็นอยู่ก็มาจากความชอบเนาะวันๆเราเปิดแต่เรื่องนี้ได้อะถ้าคนอยากจะมาเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยก็มันก็คงเป็นหัวใจอะแล้วก็จุดนั้นน่ะมันก็จะเป็นจุดที่ไปต่อจะเลือกไปต่อในแบบทาง business เลยหรือว่าจะเป็นแบบที่ผมทำอะไรเงี้ย <laughs> เออมันมีคนมากินซ้ำแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยนะอะไรเงี้ยเออคุณทำต่อไปนะมันก็อาจจะมากกว่าเงินด้วยมั้งครับ